ให้ส่งไว้ถ้า รับเพื่อน ไอ้นี่ก็โฆษณาเข้าแล้วค่ะ เฟซก็วันนี้ เสียงใช่ไหมออกเสียงผิดเลยสวัสดีค่ะ ดีใจด้วยนะคะโฆษณาเข้าแล้วเข้าแล้วเหรอหนู เข้าตรงไหนเนาะ25 เหรียญหรือ100 เหรียญของป้าตั้งค่าตั้งแต่แรกๆนะมันระบุว่า25 เหรียญ ต่ำสุด พรุ่ง เรื่องเล่าเช้านี้ เสียงสะดุดอ่ะ เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาเป่าร้อน แล้ว โฆษณาเข้าแล้ว ก็อย่าชวนเชิญอย่าชวนเชิญ ว่า ขณะที่เราผ่านแล้วเนี่ย เขาต้องให้เน้นคุณภาพนิดนึงเดี๋ยวจะส่งให้ดูขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพราะว่าป้าพยายามเอาอีก ตัวยึดหมดเลยไม่ได้เลย แต่นี่เราเข้าไปดู ดูนานๆเราดูทีคลิปนี้คลิปนี้สลับดูแล้ว ที่มาค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณมากๆไปจะไปไหนแล้วเนาะ อันไหนที่พยายามที่จะทำเอาที่มัน เป็น แก่นสาร อันนี้อันหน่อยเนี่ยก็จะเป็น อะไรเปลี่ยนแปลงอีก อย่ายากขึ้นกว่าเดิมเด้อเปลี่ยนแปลงก็สวัสดีค่ะคุณยายมีนาเป็น กี่เหรียญแล้ว <coughs> ได้กี่ร้อยเหรียญแล้วของคุณถนัดน่ะนะ วันนี้คือเงียบแท้ วันนี้คือเงียบแท้ มีอยู่2 ตัวเจอแล้ว ประเภทเอาไปปั่นวิวปั่นยอด ปั่นเงินปั่นเหรียญ เจอแล้วค่ะ ครบ100 เหรียญแล้ว ถึงเขาถึงจะประมวล ให้ส่งไว้ถ้า แล้ว โฆษณาเข้าแล้ว ก็อย่าชวนเชิญอย่าชวนเชิญ เอาเข้าไปดู ว่าเสียงสะดุด ขอบคุณที่มา ขอบคุณอย่างยิ่ง ขอบคุณจังขอบคุณ ที่อยู่ระหว่างการตั้ง ขอบคุณมาก ตลาดหลักทรัพย์ ใช้คนละอีเมล คนละอีเมลคนละชื่อเพราะว่า เอาให้คนอื่นดูด้วยและเนี่ย โปรไฟล์ก็ ไอตัวที่เป็นโปรไฟล์เป็นชื่อตัวเองหรือ ไปหมดส่งไปแล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวป้าจะเข้าไปดู ส่งไปไอ้นี่เนาะ ขอบคุณนะคะไลฟ์อยู่ยังดูไม่ได้เดี๋ยวก็จะแอบ เมลของป้าเนี่ยตอนนี้มีอยู่3อีเมล3ตัว แต่อีกตัวหนึ่ง ก็ จะเลยไปทางนู้นอีก เลยไปเป็นเดือนใหม่อีก ของป้า เหรียญไม่ขึ้นต้องหาคนดูนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาให้เรามาเนี่ย เราจะ สวัสดีนะคะคุณกฤษณะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณสุพิษขอบคุณมากนะคะที่มา ขอบคุณ ดีนะคะวันนี้ มาพบปะพี่ๆน้องๆอีกแล้ว สวัสดีนะคะคุณกฤษณะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณสุพิษขอบคุณมากนะคะที่มา ขอบคุณ สุขคุณชนาพรคุณกฤษณะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาแวะมาเวียนมาเยี่ยมมาเยือนขอบคุณนะคะ ขอบคุณและ จะเงอดูที่หน้าใครไลฟ์สดก็เข้าไปดูขอบคุณมากนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะไล่เยี่ยมเพื่อน ไปทำงานนะ โอ้ก็เป็นกันทั้งนั้นเนี่ย นึกว่าเป็นเฉพาะเราใต้แล้วเราไปทำผิดอะไรอีกเต้ากระจายหมด ขอบคุณ ใช่ค่ะมาทำยังไงเนาะถึงจะดึงดูด ดีใจนำนะคะ <coughs> ขอบคุณมากค่ะคุณถนัด รับเพื่อน ไอ้นี่ก็โฆษณาเข้าแล้วค่ะ เฟซก็วันนี้ คุณถนัดเครื่องมันร้อนมากเลย เรื่องเล่าเช้านี้ ไม่รู้จะกินอะไรกับข้าว แต่รู้สึก เขาจะชอบเรื่องธรรมชาตินะ ปั่นดูไม่รู้ตัวนะปั่นแล้วก็เลยได้100 กว่าเหรียญก็เลยไม่ได้ตังค์อะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับว่า ลูกให้หลานเอาโทรศัพท์เอาอะไร กี่เหรียญแล้ว <coughs> ได้กี่ร้อยเหรียญแล้วของคุณถนัดนั่นน่ะ กี่เหรียญแล้ว <coughs> ได้กี่ร้อยเหรียญแล้วของคุณถนัดนั่นน่ะ โชคดีเร็วๆเนี่ยเอามันก่อนวันที่6เนี่ย ก่อนวันที่5 ธันวาคมกราเนี่ย จะพยายามเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ถ้าปั่นเนี่ยโอ้ไม่ไหวหรอกใช้คนละอี หนูเห็นแล้วใช่ไหมหนูนี่จะเป็นคนเห็นโฆษณาของเพื่อนๆก่อนเพื่อนเลยนะ หนูเห็นมันเข้าอยู่ ลงเยอะนะคะโฆษณาจะได้เข้าเยอะ ก็ ประมาณ 2-3 คลิปเท่านั้นแหละคลิปยาวอ่ะ วันนี้ก็ลงไปแล้ว2 คลิป ที่อยู่ระหว่างการตั้ง ขอบคุณมาก เดี๋ยวก็ขัดข้องทางนั้นมั่งเดี๋ยวขัดข้องทางนี้มั่งติดขัดนู่นนี่นั่นมั่ง คุณมากมาแวะทักจะไปไหนล่ะ จะรีบไปไหนล่ะ ผ่านแล้วเหมือนกันนี่จะรีบไปไหน ดีนะคะวันนี้ มาพบปะพี่ๆน้องๆอีกแล้ว ของคุณถนัด100หรือเปล่าถ้าเป็นพวก100 เหรียญนี่ก็ต้องสะสม คุณมากมาแวะทักจะไปไหนล่ะ จะรีบไปไหนล่ะ ผ่านแล้วเหมือนกันนี่จะรีบไปไหน เฟซน่ะ โฆษณาเข้าแล้วน้องบอก ของเฟซนะ ของเพจก็ สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะค่ะคุณยายมีนาขอบคุณมาก เหรียญไม่ขึ้น จะพยายามเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ถ้าปั่นเนี่ยโอ้ไม่ไหวหรอกใช้คนละอี โอ้ยแต่ เพราะว่า เดี๋ยวก็ขัดข้องทางนั้นมั่งเดี๋ยวขัดข้องทางนี้มั่งติดขัดนู่นนี่นั่นมั่ง ค่ะค่ะคุณยายมีนาขอบคุณมาก เหรียญไม่ขึ้น โอ้ก็เป็นกันทั้งนั้นเนี่ย นึกว่าเป็นเฉพาะเราใต้แล้วเราไปทำผิดอะไรอีกเต้ากระจายหมด